สวัสดีค่ะ ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก้อยจะพามาอัปเดตสวนทั้งในบ้านนะคะ สวนรอบๆบ้านกับในสวนก็คือสวนผักที่ปลูกที่สวนใหญ่นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆบ้านกันก่อนนะคะ รอบบ้านก็จะมีผักที่กินได้ก็เป็นพวกผักใบทั่วไปค่ะ เป็นสลัดโฮเรนโซ ผักปวยเล้ง แล้วก็เป็นต้นของถั่วลันเตาแบบแบนนะคะ ฝักแบนก็จะเริ่มออกดอกออกผลผลิตค่ะ ก้อยก็ต้องมาดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนออกไปทำสวนค่ะ ก็จะดูแลในช่วงนี้ประมาณ 10-15 นาทีก่อนไปค่ะ พอทำธุระที่บ้านเสร็จแล้วนะคะ ก้อยก็จะเตรียมตัวเตรียมของนะคะ แล้วก็ไปสวนค่ะ ในวันนี้เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตผักในสวนด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีการเตรียมดินเพื่อจะปลูกผักหมุนเวียนค่ะ ก็เตรียมแปลงไว้สำหรับผักหลายๆแบบนะคะ จะเป็นผักกินใบผักกินผลค่ะ แล้วเราก็เตรียมไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีการเพาะเมล็ดผักด้วยนะคะ เมล็ดผักก็จะเพาะไว้หลายชนิดเลยค่ะ เป็นผักฤดูร้อนของฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนนะคะ ก็มีหลากหลายเลยดูรูปเอานะคะ เพราะก้อยจำไม่ได้นะ เพาะเยอะมาก แล้วก็มีการเพาะหัวขิงด้วยค่ะ ขิงจะเป็นขิงพันธุ์หัวใหญ่ที่ก้อยซื้อมานะคะ สำหรับปีนี้จะปลูกแบบจัมโบ้แบบนี้เลยค่ะ นอกจากการเพาะขิง การเพาะเมล็ดผักแล้ว ก้อยก็ได้ทำการปลูกผักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาฤดูการปลูก ก็คือปลูกมันฝรั่งค่ะ จะมีมันฝรั่งอยู่ 2 ชนิดนะคะ ก็จะเป็นสีขาวกับสีแดงค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ และนอกจากการปลูกผักแล้วนะคะ ก็ยังต้องดูแลต้นไม้ที่ก้อยเคยปลูกไปในช่วงของเดือน 11 ค่ะ พอมันผ่านช่วงฤดูหนาวมาแล้วนะคะ ถึงฤดูใบไม้ผลิ เขาก็จะเริ่มโตขึ้นแล้วมีใบใหม่ขึ้นมานะคะ ก็จะต้องมาให้ปุ๋ยแล้วก็ดูแลเรื่องของโรคแมลงแล้วก็การบำรุงต้นค่ะ ก็จะมีผักอยู่หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นกระเทียมแล้วก็ต้นหอมหัวใหญ่ค่ะ และนอกจากการดูแลต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้แล้วนะคะมาม๊าก้อยยังต้องเก็บผักอีกด้วยค่ะ เพราะว่าผักในช่วงของฤดูใบไม้ผลินะคะ ออกมาเยอะมากๆ แล้วก็รสชาติหวานอร่อยนะคะ มีผักกินทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักกันต่อเลยนะคะ โอ้โห เสียงหักกรอบ นี่อร่อยมาก เดี๋ยวก็จะเก็บไปให้เพื่อนด้วย นี่ค่ะ เพื่อนก้อยแบบเขาเพิ่งคลอดลูกด้วย เดี๋ยวจะได้กินบำรุงน้ำนม เนาะ เยอะ เนี่ยค่ะ เก็บแบบนี้เลย นี่ก็เก็บแบบนี้ เนี่ยเริ่มมีดอกแล้วเห็นไหมคะ มีดอกมัน เดี๋ยวก้อยจะตัดหัวนี้ด้วยค่ะ หัวนี้อยู่ตรงกลางเนาะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มันตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเอาออก เพื่อจะได้พื้นที่สำหรับหัวอื่นขยายเนาะ โอเค เดี๋ยวตัดหัวนี้ด้วย โอเค ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นหัวใจนะคะ หัวใจ เดี๋ยวมาดูทีหลังเนาะ ตัดออกก่อน อันนี้ด้วยนะคะ กะหล่ำปลีหัวใจ กะหล่ำปลีหัวใจจะหัวเล็กกว่านะคะ ไม่ใหญ่มาก ก้อยก็จะปลูกกะหล่ำปลีหัวใจไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็กะหล่ำปลีธรรมดาปลูกตรงริม เดี๋ยวเอาอันนี้ออกด้วยนะคะ ตรงกลาง นี่ค่ะ เห็นไหม สำหรับคลิปนี้ก้อยก็มาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจวิธีการปลูกหรือว่าอยากจะรู้วิธีการปลูกผักต่างๆ สามารถเข้าไปคุยกันในกลุ่มเปิดนะคะ ที่ก้อยเปิดไว้ค่ะ ลิงก์ของกลุ่มสมัครสมาชิกฟรีนะคะ จะอยู่ที่กล่องรายละเอียดด้านล่าง แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์ค่ะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
And the last, Z.
C.
All right, you can write.
เย้見せて。
Flip it over.
おー、綺麗だね。ありがとうね。お疲れ様。
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ